โฟกัสพี่บอย โอเคต้องต้องนี่ไม่อ้ายแบบนี้ต้องนี่เบิ่งเขา กล้องนี้ กล้องนี้
นี่ก็บอกกู กูเงินอยู่หรอก บอกมึงเอ้ยเนาะ
เอาไฟมาเอาไฟมานะที่ย้อนแสงได้ มาแบบเทพบุตรอ่ะ มาพร้อมแสงอ่ะ ทุกคนไทยวัดมือตัดบดดอกเดียวเลยจบเลย
ยกพี่บอย
ริมไรเห็นไหม ริมไรไหม
กูได้กูให้ด่ากูบ่ได้ยานไม่อยู่หัวว่าซั่น
ยังเลยค่ะ มีฉากเดียว
สวัสดีครับพี่น้องทางช่อง YouTube ครับพี่น้องไว้ว่างๆเดี๋ยวลงเทื่อนึงครับพี่น้องฝากติดตามอย่าลืมจะถิ่มจะปลาเกซีนะคะ เจ๊สี่พาเพลินนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้มาถ่าย เอ็ม วี ค่ะให้น้องนุชวิลาวัลย์ พี่น้องว่าติดตามว่านางเอก เอ็ม วี สวยสมัยบ้างรถเปีย วันนี้เขาเป็นนางเอก เอ็ม วี นะ ไม่ธรรมดานะ สวยไหมคะ ถ้าไม่สวยคงไม่ได้เป็นนางเอกหรอกคะ ฝากนะพี่น้อง ฝากติดตามกันแล้วกันค่ะ
เอานั่นใจมึงเนี่ยมึงแม่เนี่ยตาแล้วบวมหย่อนอันแป้งโพเทกอะ
ฮะ แป้งอันเย็นไหม
ที่อ้ายอันท่ายเหมือนน่ะ
อ้าวบ่
เออ
เออ นี่ครับฝากด้วยค่ะ นุชวิลาวัลย์ค่ะ
ซื้อเพลงหยังก่อน
เพลงอหย่าง
มัน
เอา
อ้าวผ่านเฮาผ่านเฮามาเด็กๆแจ็คมุก แจ็คมุกมองเห็นเรา
อันนี้ด้วย
เออน่ะจังแต่ใส่ตื่นเต้น แล้วเอา
เบิดมืออยู่นี่
บทพูดของพี่บอยนี่
เอาสีไหนนี่ เอาสีไหน เอาสีไหน
ชุดได้ก็ได้ ที่นั่งไห้เราคิดว่าจะของงาม
เฮ้ยทำไมหล่อจัง จะว่าหอมจะมาคุยหรือปนกันอยู่ พิงกี้ ตามพิงกี้มาค่ะ ยังเนี่ย โอ้ หูที่ไผ่สักก้อนนี่ ใจบ่คนไทยบ่ เดี๋ยวถ้าไปกินแกงโม่บันบันบอลนี่
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเนาะ
นี่ล่ะผู้ใดกับว่าแม่นคู่แท้ที่เพิ่นเนาะ
อืม
ที่จริงอะไม่ใช่ว่าเพราะเพลงโน้ตหรอก
เอาปลาแดกมา
พอเจสี่เป็นนางเอกนี่ล่ะ
เอาปลาแดกมาเสียเสียบเลยบัดนี้ เป็นบ่ นี่กินหนึ่งหัวอยู่นี่ ว่าเฮ้ย
แม่จะเมื่อยปะ
บ่เมื่อยค่ะมวนค่ะ น้องพอว่าบ่ให้บังคับว่าให้ใส่คำว่าเมื่อยดิ
สาบาน สาบาน
สบายมาได้หลวงพ่อว่าบ่ให้ว่าคำว่าเมื่อยถามว่ามวนมีแต่คำว่ามวนอย่างเดียว
อ่า
ถามว่าเมื่อยมันสิบ่มีงานโอ๊ยกูมวน กูมวน
ขอบคุณแม่